ข้าอยู่ไหน
นี่คือสถานที่เวทมนต์สร้างสรรค์และมันเชิญให้เจ้าลองดูมาเล่นกัน
ไม่สนมันเลยตัวเล็กหรือตัวใหญ่
โรงเตี๊ยมคือศูนย์รวมความบันเทิงใจ
ฉลาดล้ำเกมโกงหรือแค่เป็นคนซื่อ
อุ้ยนี่แค่ตัวอย่างมาก็ขนลุกแล้วเว้ยเออแอร์ห้องผมหนาว <laughs> เออไม่ใช่เอาเลยครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะอยู่กับผมเจมเจซี่หมีเฮ้ยเจซี่เฮ้ย เจ ซี บี เฮ้ยถูกแล้ว แอนิเมชันที่เปิดไปเมื่อกี้นี้นะครับเป็นแอนิเมชันของเกม Hearthstone วันนี้เราจะมาเล่นเกม Hearthstone กันนะครับและที่สำคัญครับตอนนี้มันมี patch ใหม่ออกมานะครับที่มีชื่อว่า Night of Frozen Throne นะครับก็คือมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ World of Warcraft รู้จักกันนะเปล่าซึ่งก็มีตัวละครเอกเป็น Lich King นะครับไอ้ Lich King เนี่ยผมเล่าประวัติมันคร่าวๆนะครับพี่แกเนี่ยเป็นเจ้าชายครับว่าที่กษัตริย์เป็นคนดีก่อนและกลายเป็นคนชั่วถ้าคุณอยากรู้ประวัติมันเต็มๆเนี่ยคุณต้องเล่น Warcraft นะครับไม่ก็เปิดวิกิหรือถาม Google ดูก็ได้นะครับเกมนี้ครับเปิดให้เล่นฟรีนะครับเดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คลิปนะเผื่อคนที่ดูแล้วอยากจะเล่นอ่าเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยมาแล้วครับมาแล้วครับเกมนี้นะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นภาษาไทยครับเล่นแล้วไม่งงแน่นอนผมไม่แน่ใจว่าคนพากย์เกมเนี่ยมาจากภาพยนตร์หรือเปล่านะเพราะว่าเสียงเหมือนในโรงภาพยนตร์มากนะ อ่าผมลงการ์ดก่อนเลยครับผมถ้ากากก็ขอโทษด้วยนะผมเพิ่งหัดเล่นนะครับเออมันจะทำโอ้โหมันชิ่งตีเราก่อนครับเสียไปลบสองนะเออบังอาจโอ้โหจิตใจทำด้วยอะไรฮะเขายิงใส่เราอ่ะเออรังแกผู้หญิงนี่หว่าได้ไงวะเนี่ยนี่เดี๋ยวยิงกลับครับเดี๋ยวเจอพลังไฟ เอานี่ไปกินพ่นไฟลบหกเออนะเหลือเลือดแค่สี่นะอะไรนี่เอานี่อีกนี่ซ้ำเข้าไปอีกดอกลบสามเออบังอาจมารังแกผู้หญิงเหลือเลือดแค่หนึ่งเลยเป็นไงฮะเออนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจบ turn ก่อนนะครับคือมันจะเล่นเป็น turn เป็น turn สลับกันนะฮะอันนี้คือผมเล่นโหมดฝึกนะนึกถึงตอนเราเล่นเกมยูกิโอกับเพื่อนนะฮะคือยูกิโอแบบเล่นชีวิตจริงใช่ไหมสลับกันไปสลับกันมาแต่อันนี้มันคือแอนิเมชันเออนะและเป็นเกมของโลก World of Warcraft ด้วยอ่าปาดได้แล้วครับผมโหดูครับดูมันใช้การ์ดพ่นไฟครับ พ่นไฟใส่เราด้วยไอ้แก บังอาจนี่เดี๋ยวไปซื้อน้ำมะนาวไปฝากเลย เอานี่ไปกินนี่ลบสองเป็นไงเอานี่ไปอีก นี่ลบสี่เออนี่ตายซะให้พี่เดินสะดวกเถอะน้องเอ้ยสังเวียนนี้มันต้องเป็นของพี่เออป๊อกเด้งดัมมี่เนี่ยผมเล่นมาหมดแล้วไพ่แค่นี้ทำไมผมจะชนะไม่ได้ <laughs> คุยใหญ่เลยเว้ย ยิ่งเล่นยิ่งมีแต่คนโหดขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ยมันลงไพ่มาแล้วครับ อะไรฮะ turn ของผมแล้วนี่เอาตัวนี้ไปก่อนเอานี่ลงไปเลยนี่อีหนูจะได้จั่วการ์ดครับผมนี่จั่วเพิ่มมาอีกหนึ่งใบมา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 นี่ลงไป
ข้าเอง
เอานี่ไปกินธนูลบสี่เออนี่
เตรียมพร้อมสัก turn
จบ turn ก่อนครับเดี๋ยวให้เขาจั่วกลับบ้านนะฮะเขาจะจั่วอะไรมา อือหือโอ้โหแพนด้าตีเราลบสองตายไปหนึ่งครับ turn ของผมแล้วเอา มีไพ่ออกมาครับผมไม่ต้องการต้องการฆ่าบอสนี่ตบตายซะเออนะให้มันรู้ว่าใครเป็นใคร ชนะอีกแล้วโอ้โหคนเก่งก็แบบนี้แหละครับ อัศวินโต๊ะกลมลงไปแล้วเออตั้งชื่อบัว
แน่ใจแล้วใช่ไหม
นี่ตีไปก่อนลบหนึ่งหยอดหยอดเขาเรียกหยอด เอาลงอีกไหมเอาลงอีกดีกว่าอ่าเอายักษ์ลงไปเออครบทีมครับมาเลยเอาไปอีกเออหมดหน้าตักเว้ยทุ่มสุดตัวไม่กลัวเสียเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นเกมการ์ดไม่ได้เล่นไพ่ไว้
ได้ยินอะไรไหม
ตำรวจดูอยู่ปะเนี่ยไม่เกี่ยวนะ โอ้โหทำไมมันโกงอย่างเนี่ย
อะไรเนี่ย
โคตรโกงเลยโอ้โหดูครับพลังมัน ปล่อยกล่องไม้มาใส่เราอีก โอ้โห turn ของผมอะเดี๋ยวเราต้องรีบโค่นบอสเลยอย่างนี้ผมว่าไม่ได้ครับผมนี่ครับเอาอันนี้ลงหนึ่งครั้งนะฮะปึ๊บนี่ มาแล้วครับมาแล้วอีกสองใบฮะ เอานี้ลงไปหนึ่งครั้งครับมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยเสียเลือดลบหนึ่งนะครับเออเสียไปลบหนึ่งนะฮะไม่ตายด้วยครับผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะงั้นตบบอสดีกว่าเออเรามาตบบอสให้บอสตายฮะนี่ลบสองเอาบ่อเอาบ่อลบสามอะไรอะไรโยมฮะยอมแพ้ไหมลูกเออ ครับตีมันครับตีมันครับ
แน่ใจแล้วใช่ไหม
นี่เอานี่เอาไปกินเออนี่จบ turn ครับ โอ้โหแม่งตีทีเดียว โคตรโกงอ่ะอือหือ ลบสอง ทำไมโกงอย่างนี้วะเนี่ย ต้องรีบโค่นบอสเลยครับตอนนี้จะมัวแต่ เล่นกับไอตัวนั้นไม่ได้นะฮะเพราะว่าบอสอยู่ข้างหน้าครับบอสตายเนี่ยเกมก็จบเราก็ชนะครับอ่าตีมัน ลุมกระทืบมันเออลบหนึ่งลบหนึ่งก็ได้เว้ยนี่ลุมกระทืบลบสอง เอาไปกินลบสามเออเออตายตายตายเออ
นี่คือพลังปีศาจในกายข้า
โอเคพลังปีศาจมาเดี๋ยวเจอพลังดัมมี่สวนกลับโอ้โหตีลบสี่ลบสี่เอาบ่อโอ้โหเอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ยพลังปีศาจประมาทไม่ได้เว้ย ดูนี่ครับ จั่วไพ่มาเอาตัวไหนลงดีวะเอานี่เลยแล้วกันเออยิงไฟไปก่อนลบหนึ่งพลังปีศาจบ่อฮะพลังปีศาจบ่อเอาอะไรดีเอาโยยุดีกว่าไหมคือการโยยุเนี่ยพอลงแล้วเนี่ยมันจะทำให้คู่ต่อสู้เนี่ยมาตีการ์ดที่เราเอาลงหรือเปล่าอันนี้ผมเดานะ อะไรอะไรพลังปีศาจลบสี่ เหมือนเหมือนผมเอาการ์ดลงไปให้มันฆ่าตายอ่ะความรู้สึกแบบนั้น เหมือนเอาการ์ดลงไปให้มันฆ่าเล่นน่ะ ดูครับมันฮิวด้วยมันฮิวด้วย โอ้โหเพิ่มมาอีกเพิ่มมาอีกสองเอาไงดีวะ turn ของผมละ มา เฮ้ยเราได้ตัวถึกมาเว้ยเอาตัวไหนลงดีก่อนดิ อืมคือเกมนี้ผมว่ามันต้องใช้สมองด้วยนะคือจะเล่นแบบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะ ต้องวางแผนในการเล่นนะเพราะว่ามันจะมีโหมดที่เราไปเจอกับคนอื่นด้วยนะอันนี้แค่บอสนะเนี่ยมันยังโหดขนาดนี้เลยมันไม่โหดหรอกผมว่ามันโกงมากกว่า เอาเว้ยเราจะพลิกการโกงครับเราจะเปลี่ยนไปชนะมันให้ได้นะ เออโอ้โหดูมันตีดูมันตีโคตรหนักหน่วงอะลบสิบอะโอ้โหไอ้ขี้โกง ดูครับ เอาไงดีวะจะชนะมันได้ไหมเนี่ย turn ของผมละ นี่น้องหนูครับเอาลงครับมันจะจั่วการ์ดเพิ่มให้อีกหนึ่งอันนะมาละเออนะ มานี่ฟันบอสไปก่อน เอาอะไรดีเอาอะไรดีเอาอะไรดีโอ้โหยิ่งโง่ครับปกติเก่งแต่ไพ่ดัมมี่ฮะ ดัมมี่ดัมมี่อะไรวะ ขี้เกียจแก้ไม่ไม่แก้มุกได้ไหมเพราะว่านี่มันอัดสดด้วย อ่ะฟันลบสี่อ่ะเอาไป มาละสองตัว ลงมาอีกอ่ะลงมาเยอะๆเลยมีเท่าไหร่ลงมาเท่านั้นอ่ะลงมาอีกเอา สี่ตัว เอาห้าตัวเอาโกงที่เป็น เออเราต้องรีบโค่นบอสก่อนนะบอสตายเมื่อไหร่ก็จบเลยครับเออนี่แหละที่ผมต้องการพลังไฟยิงไปนี่เอาบ่ลบหก เอาเลยนี่จ้วงลบห้าเฮ้ยโอกาสชนะเออนั่นแหละ เออโอ้โหขอบคุณพลังไฟนี่ครับขอโชว์หน่อยกว่าจะเล่นถึงบัลลังก์เยือกเย็นได้เนี่ยผมเล่นจนลากเลือดไส้ติ่งจะแตกอยู่แล้วครับนั่งเล่นทั้งคืนกว่าจะมาถึงโหมดนี้ได้นะคือผมไม่ได้อยากจะอวยนะครับผมเล่นตามความเป็นจริงครับผมพูดตามความเป็นจริงเลยนะครับไอ้โหมดฝึกฝนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยากไม่ได้ง่ายนะครับคือการเล่นมันง่ายเว้ยแต่ว่าการที่เราจะชนะบอทเนี่ยมันต้องคิดสักนิดนึงว่าเราจะเอาฮีโร่ลงยังไงให้มันชนะแต่สำหรับผมมันโอเคผมเก่งไงเออผมมีความสามารถไงผมเลยสามารถมาเจอลิคิงได้
เลือกการ์ดให้ดีๆ นี่แหละคือ turn สุดท้ายของเจ้า
โอ้โหโคตรคมนี่แค่ turn แรกเองมันบอกว่านี่จะเป็น turn สุดท้ายของผมนี่กูยังไม่ทันได้เริ่มเกมเลยโอ้โหอะไรจะคมขนาดนี้พี่ลิทคิง
ข้า ได้การ์ด
อย่ากลัวเลยผู้กล้า เรากำลังไปช่วย
เออมาเถอะมาเถอะมาช่วยผมเถอะมันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยมันโคตรเหลือเกินเนี่ยแล้วดูการ์ดที่มันให้ผมมาครับผมมันเป็นแต่การ์ดที่เป็นสูงๆทั้งนั้นนะครับไม่มี mana ที่จะใช้ได้เลยฮะ ดูครับเขาทำอะไรฮะเป็นฝ่ายจั่วก่อนด้วยนะอือหือดูดู โอ้เมื่อไหร่ท่านผู้ชม เย็ดแค่กี่ตัวมาเนี่ยโอ้โหคูณสามทุกตัวครับท่านผู้ชมอือใครจะไปสู้มันได้วะนี่แค่ turn แรกของมันนะเนี่ยจะเอาอะไรไปสู้มันวะเนี่ย
เราใกล้ถึงแล้ว
มึงรีบมาเลยรถติดหรือยังไงวะเนี่ยเออมึงเข้าเส้นทางลัดมาหากูดิกูจะสู้มันไม่ไหวแล้วเนี่ยมีแค่ไฟ จะเอาอะไรสู้เขา มันคูณสามตีกูจนตายผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันยาก
ลุกขึ้นเบ งานของเจ้ายังไม่เสร็จสิ้น จงรับใช้ข้า
อ้าวพอเราตายเราเข้าสู่ด้านมืดครับเออนี่แหละที่กูต้องการเออเป็นคนดีไม่ได้ก็เป็นคนชั่วไปเลย
เจ้ากลายเป็นตัวอะไร
ข้าตะขาที่ต้องโทษเจ้าเจ้ามาสายแล้วทำให้ข้ากลายเป็นเยี่ยงนี้
เอาละผู้กล้า กำจัดเจ้าคนไร้ค่านี้
ไม่ได้ไม่ได้มันต้องเป็นเสียงผู้หญิงข้าตะขาที่ต้องโทษเจ้าเจ้ามาสายแล้วทำให้ข้ากลายเป็นเยี่ยงนี้ขอเสียงเดิมดีกว่า
ให้พ้นหน้าข้า
บังอาจมาสายนี่บุกมันก่อนเลยครับผมนี่ใช้พลังแห่งด้านมืดเอาโล่เกาะมาบังไว้ก่อนอย่ามาห้าวแถวนี้อะไรเนี่ยมีงูด้วย <laughs> เอาเก็บไว้ก่อนงูหรือมังกรมาเนี่ยเดี๋ยวตีก่อนเลยครับนี่ลบค่าบังอาจปล่อยน้ำแข็งนี่โอ้พลังด้านมืดนี่มันโหดกับตอนเป็นคนดีอีกเว้ย <laughs> อ่าเดี๋ยวเอานี่ครับยิงท่านี้เข้าไป ต้องยิงใส่ศัตรูวะเออยิง นี่เอาไปลบค่าตายซะเถอะเองอย่ามาจ๋องเออบังอาจมาสายนัดไม่เป็นนัดนะเราเนี่ยเออโหอีกเยอะเลยนะฮะกว่าจะเคลียร์ด่านได้นะครับคือถ้าให้เล่นจนจบแล้วก็แคสให้คุณผู้ชมดูเนี่ยผมว่าทั้งวันก็ไม่จบนะฮะต้องลงประมาณสี่ชั่วโมง มันยาวจริงๆนะฮะ เอาเป็นว่าเล่นคร่าวๆก็พอนะครับสำหรับโหมดเนื้อเรื่อง Ice Cloud นะฮะ น่าติดตามครับ เนื้อเรื่องสนุก เรามาดูในส่วนของ deck นะครับ ก็จะมีฮีโร่ต่างๆให้เราเลือกเล่นนะครับ เป็นไพ่เป็นการ์ดนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณกลัวจะงงเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าเกมมันเป็นภาษาไทยครับเขาจะมีวิธีการสอนเล่นต่างๆนะฮะ ดูครับเขามีการ์ดให้เล่นเนี่ย มีฮีโร่เยอะแยะเลย โอเคสำหรับเกม Hearthstone เนี่ย ผมพูดก่อนเลยนะว่าผมไม่เคยเล่นเกมการ์ดที่เป็นแอนิเมชันอะไรแบบนี้นะ ผมเคยเล่นแค่การ์ดยูกิที่เล่นกับเพื่อนเป็นตาเป็นตา แต่ไม่ได้เป็นเกม คือเล่นแบบใช้ไพ่จริง ๆ เล่นแหละแต่ไม่เคยมาเล่นแบบเป็น พี ซี หรือว่ามีเอฟเฟกต์อะไรขนาดนี้ ถามว่ามันเล่นยากไหมผมตอบเลยว่ามันไม่ยากครับ มีภาษาไทยมีการสอนเล่นช่วยนะครับ แต่ว่าตรงที่ยากก็คือเราจะต้องคิดต้องวางแผนว่าจะชนะคู่ต่อสู้ยังไง คือมันไม่ใช่เกมที่แบบว่ามาปั๊บกูจะลงฮีโร่ลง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 เพื่อจะชนะมันไม่ใช่แบบนั้นครับ คือมันจะมีการวางแผนการต่อสู้พลิกไปมาตลอดนะ ด้านการภาพหรือว่ากราฟิกสำหรับเกมการ์ดเนี่ยผมชอบนะ แล้วก็มีเสียงภาษาไทยด้วยเอออันนี้ยิ่งดูฟังน่ารักเข้าไปใหญ่เลย ก็ลองมาดาวน์โหลดเล่นกันได้นะครับสำหรับคนที่ชอบเกมการ์ดแนววางแผนกราฟิกสวยเป็นภาษาไทยเข้าใจง่ายเนี่ย ผมว่าเกม Hearthstone เนี่ยตอบโจทย์คุณได้ดีเลยนะครับ เอาละครับ ถ้าเกิดว่าคุณชอบช่อง JZB นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานภาคงานเกมเนี่ย เจอกันได้ที่นี่นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ กลับมาเจอกันได้ใหม่นะครับผม สวัสดีครับ จากทีมผู้สร้างเกม Warcraft สู่สงครามเกมการ์ดสุดมัน กับกราฟิกต่อสู้ที่อลังการงานสร้างระเบิดความมันกันได้แล้วกับเกม Hearthstone โหลดฟรี